สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่องหนังสือความท้าทายแห่งจิต หรือว่า The Challenge of the Mind เล่มนี้นะคะ ในหนังสือเล่มนี้มีบทที่น่าสนใจมากมาย แต่ว่าตอนหนึ่งของหนังสือเล่มนี้พูดถึงเรื่องสภาวะจิตของคนที่ได้กลับไปสู่สวรรค์ในหน้า 110 ไว้ดังนี้ค่ะ คนที่ได้กลับคืนสู่สวรรค์อยู่กันอย่างปรองดอง ทุกคนเห็นใจซึ่งกันและกันอย่างแท้จริง พวกเขามอบความรักให้กันและล้วนมีความสุข ละเว้นจากความรักแบบคอยเป็นผู้รับ และมีเมตตาต่อกัน เป็นชุมชนที่สงบสุข ต่างยิ้มแย้มให้กัน ระดับที่สูงกว่าดินแดนแห่งพระโพธิสัตว์หนึ่งขั้น ผู้คนล้วนอุทิศตนให้แก่ความสุขของผู้อื่น ล้วนมีชีวิตอย่างกระฉับกระเฉง ใส่ใจแต่เรื่องการให้ คนปกติเอาแต่คิดว่า เมื่อฉันให้ฉันก็เสียบางอย่างไป เมื่อมีใครเอาอะไรมาให้ฉัน ฉันก็ได้ แต่วิธีคิดแบบนี้มีหลักการที่ผิดอยู่ ในโลกวัตถุมีความจริงอยู่ว่า หากคุณให้บางสิ่งไป สิ่งที่คุณครอบครองย่อมลดน้อยลง และหากมีใครให้คุณมามากขึ้น สิ่งที่ครอบครองก็มีปริมาณเพิ่มขึ้น เช่น หากใครสักคนให้เงินคุณ 1,000 ดอลลาร์ คุณก็จะได้เงินจำนวนนั้นมา ขณะที่คนซึ่งให้เงินนั้นแก่คุณก็สูญเสียเงินจำนวนดังกล่าวไป ในโลกสามมิติ บุคคลที่ให้คนอื่นเสียบางสิ่งไป ขณะที่ผู้รับเป็นผู้ได้ แต่ในโลกแห่งวิญญาณ ผลตรงข้ามอย่างสิ้นเชิง ยิ่งให้คนอื่นยิ่งมีความสุข ยิ่งอุทิศตนแก่ผู้อื่นคุณยิ่งมีความสุข ที่เป็นเช่นนี้เพราะคุณสั่งสมความเป็นบุตรของพระพุทธเพิ่มมากขึ้น ยิ่งเข้าใกล้พระพุทธมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งเปล่งแสงของพระพุทธมากขึ้น แสงที่ส่องออกมาหมายความว่า ความรู้สึกสุขใจจะเพิ่มมากขึ้น และจิตวิญญาณของคุณจะขยายใหญ่ขึ้น คุณจะรู้สึกเติบโตขึ้นและเข้าใกล้พระพุทธมากขึ้น สิ่งนี้เป็นความสุขแท้จริง กล่าวโดยย่อได้ว่าความสุขในโลกอื่น เป็นความสุขทางจิตวิญญาณ ความสุขทางจิตวิญญาณหมายความว่า การได้เข้าใกล้พระพุทธ คุณจะรู้สึกถึงความสุข เมื่อคุณรู้ตัวว่ากำลังเติบโตขึ้น ดูเหมือนเด็กเล็กๆ ความสุขของพวกเขาประการหนึ่งคือ ได้พบว่าตนเองโตขึ้นทุกปี และมีความสุขเมื่อเห็นว่าตนเองสูงขึ้น หนักขึ้น เรียนรู้อะไรๆมากขึ้น เมื่อความรู้เพิ่มพูนขึ้น และมีเพื่อนที่โรงเรียน ในโลกวิญญาณก็เช่นกัน คุณรู้สึกถึงความสุขเมื่อคุณเติบโตขึ้น ไม่ใช่ความสุขในการเติบโตด้านร่างกาย แต่เป็นด้านการเข้าใกล้พระพุทธะ ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดแสง สิ่งที่จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น แทนที่จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น คุณจะรู้สึกเบาลง ราวกับจะปลิวไปได้เหมือนกระแสลมอันสดชื่นในเดือนพฤษภา คุณจะเบาสบายเช่นนี้ได้ ต้องกำจัดเครื่องยึดติดเรื่องตัวฉันและของฉันเสียก่อน ความรักเป็นส่วนสำคัญที่สุดของการอบรมจิต ขณะที่เราอยู่บนโลกนี้ ความรักระหว่างคู่รัก ระหว่างสามีภรรยา ระหว่างพ่อแม่ลูก ความรักระหว่างเพื่อนบ้าน มีความรักหลายประเภท แต่ความรักก็มีสองด้าน หากคุณรักผู้อื่นในทางที่ผิด จะเป็นความรักที่ผูกมัดคนเหล่านั้น ความรักผู้อื่นอาจเป็นแบบนุ่มนวลหรือรุนแรง ความรักที่เปรียบเหมือนเหรียญสองด้านนี้เอง ที่สร้างสรรค์นรก สวรรค์หรือสวรรค์ขึ้นมา ความรักของพ่อแม่ที่มีต่อลูกเป็นความรักที่ไม่ได้คาดหวังรางวัล หรือการชดเชย แต่ความรักนี้อาจเปลี่ยนเป็นความรักแบบผิดทางได้ แบบที่พิจารณาได้ว่าเป็นความรักในนรก หากพ่อแม่พยายามผูกมัดลูก หรือโลภเห็นลูกเป็นของตนเอง หรือให้ลูกทำสิ่งต่างๆให้กับตน กล่าวได้ว่าคือกรณีที่พ่อแม่พยายามใช้ลูกเพื่อประโยชน์ของตน ตราบใดที่พ่อแม่รักลูกโดยไม่คาดหวังอะไรตอบแทน ลูกจะรู้คุณและอยากจะให้กลับคืน แต่หากพ่อแม่ดูแลลูกโดยหวังจะได้กลับคืนจากลูก ความรักนั้นจะกลายเป็นความรักแบบคอยเป็นผู้รับ และจะทำให้ลูกต่อต้านพ่อแม่ ในโลกนี้ก็เช่นกัน ผลแห่งการให้หรือรับความรักจะให้ผลคล้ายๆกับโลกอื่น ว่ากันว่าโลกนี้คนที่ให้เป็นผู้สูญเสีย และคนที่รับเป็นผู้ที่ได้ แต่เจ้าของกิจการผู้มีเจตนาจะมอบสินค้าที่ดีแก่ลูกค้า จะมั่งคั่งที่สุด ในทางตรงข้าม อีกคนหนึ่งที่คอยจับจ้อง จะหากำไรด้วยการโกงและเอาเปรียบหรือล่อลวงคนอื่น ท้ายที่สุดจะสูญเสียความไว้วางใจจากลูกค้า แม้ว่าธุรกิจนั้นอาจดูสำเร็จในเบื้องต้น เมื่อบุคคลนั้นไม่สามารถอยู่รอดในธุรกิจได้ ก็มีแนวโน้มจะเอาเปรียบผู้อื่น คนประเภทนี้มุ่งแต่จะกอบโกยจากผู้อื่น ในทางศาสนาก็คล้ายกัน ขณะที่บางศาสนาทุ่มเทมากเท่าที่จะทำได้เพื่อนำความสุขมาให้คนจำนวนมาก แต่ศาสนาอื่นๆแสวงหาผลประโยชน์ทางโลก และมุ่งแต่จะครอบงำผู้คนเพื่อให้ได้สิ่งของที่ตนเองต้องการ และอาจดูเหมือนว่าศาสนาเหล่านั้นจะรุ่งเรืองในโลกทุกวันนี้ แต่คุณต้องเข้าใจว่าการแยกแยะได้ว่า ศาสนาหนึ่งมีความมุ่งหมายที่จะให้แก่ผู้อื่นนั้นสำคัญเพียงไร ผู้ก่อตั้งและกลุ่มสานุศิษย์ของศาสนาหนึ่ง ปรารถนาอย่างจริงใจที่จะนำความสุข มาให้คนหมู่มาก หรือไม่ หรือพวกเขาพยายามสนองความต้องการอำนาจ และครอบงำ เป็นสิ่งกำหนดว่าศาสนานั้นจะนำพาผู้คนไปในทิศทางใด สวรรค์หรือนรก ค่ะนี่ก็เป็นข้อความที่น่าสนใจจากหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็คือทุกอย่างล้วนใช้เรื่องหลักของจิตใจเป็นสำคัญมากกว่าสิ่งที่อยู่ภายนอกนะคะ ถ้าเกิดว่าเรายิ่งเติบโตยิ่งเข้าใกล้พระพุทธะ อันนั้นก็คือเป็นความสุขทางจิตวิญญาณ เป็นความสุขที่แท้จริงค่ะ แล้วก็เมื่อวานนี้นะคะมีผู้ที่ร่วมทำบุญกับเราในการตีพิมพ์หนังสือเรื่องใหม่ของ Happy Science ค่ะ The Laws of Messiah เรื่องนี้นะคะ ก็เลยอยากจะอ่านถ้อยคำเป็น Words of Gratitude ค่ะสำหรับผู้ที่ร่วมปลูกความสุขร่วมทำบุญในการเผยแพร่หนังสือธรรมะเล่มใหม่นะคะ The Laws of Messiah ค่ะ จะมีการสวดอันนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยบทสวดมนต์ประจำวันค่ะ อันนี้จะเป็นการสวดภาษาอังกฤษก่อนนะคะ Words of gratitude, happiness planting for spreading the laws of Messiah. Lord El Cantare, Master Ryuho Okawa, as we enter the year 2022, you allow us to receive the laws of Messiah. We give our sincere gratitude for your infinite mercy. We came here on earth in this age of crisis. So I acknowledge myself as the seeds of faith sown in my country. I strongly believe that it is my responsibility to make it sprout and bloom. Here, I would like to offer this happiness planting with my passion And mission for spreading the laws of Messiah to millions of people on earth. Lord, thank you very much for accepting my sincere offering. Come what may, I hereby pledge to spread your will to the ends of the world. วจนะแห่งความจริง บทพระธรรมเพื่อสำรวมจิตใจ ในห้วงจักรวาลมีแสง แสงนี้เป็นชีวิตแห่งพุทธะ ด้วยชีวิตนี้มนุษย์จึงได้มีชีวิต ด้วยชีวิตนี้จึงก่อกำเนิดประวัติการณ์ ชีวิตเป็นสิ่งที่เป็นนิรันดร์และเป็นสากล แสงอันเป็นสากลสาดส่องมา ให้ความสว่างทุกหนแห่ง ทั่วพื้นพิภพ นี่คือแสงสวรรค์ แสงแบ่งเป็นเจ็ดสีดังรุ้ง เชื่อมโยงท้องฟ้ากับแผ่นดิน แผ่ขยายพระเมตตาจิตแห่งพุทธะ สีเหลืองสีแห่งธรรมคือคำสอน สีขาวสีแห่งความรัก คือการช่วยให้รอดพ้นบาป สีแดงสีแห่งความเที่ยงธรรม คือการเอาชนะความชั่วร้าย สีม่วงสีแห่งวินัย คือการบูชา สีฟ้าสีแห่งเหตุผล คือความคิด สีเขียวสีแห่งธรรมชาติ คือความกลมกลืน และสีเงินสีแห่งศาสตร์ คือความพัฒนาก้าวหน้า อาสีทั้งเจ็ดรวมกันผสาน ส่องสว่างอาณาจักรแห่งพุทธะ อาณาจักรแห่งพุทธะ คุ้มครองโดยพระโพธิสัตว์แห่งแสงสีทั้งเจ็ด ที่นี่เป็นแดนแห่งความรักและเมตตา ที่นี่เป็นแดนแห่งปัญญาและธรรมะ อนึ่ง นี่เป็นแดนแห่งจิตวิญญาณ จิตวิญญาณอีกนัยหนึ่งก็คือบุตรแห่งพุทธะ บุตรแห่งพุทธะ อีกนัยหนึ่งก็คือมนุษย์ มนุษย์เป็นจิตวิญญาณนี้ จิตวิญญาณคือสติปัญญาความคิดที่ไม่ดับสูญ จิตวิญญาณเป็นพลังงานที่ไม่เสื่อมสลาย จิตวิญญาณเป็นทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง กายมนุษย์นี้ก็คือเงาของจิตวิญญาณ ประดุจเรือลำเล็ก ที่ลอยไปบนกระแสน้ำแห่งเส้นทางชีวิต เพราะเป็นเพียงแค่เรือลำเล็ก หากไร้ผู้บังคับ เรือก็จะลอยไปเกยตื้น ผู้บังคับเรือนี้ก็คือจิตใจ หากจิตใจเกิดผิดพลาด เรือก็จะล่องไปชนหิน แตกเป็นเสี่ยงๆ แต่ทว่ามีบทพระธรรม เป็นประดุจไม้ถ่อเรือที่จะช่วยบังคับเรือในกระแสน้ำเชี่ยว ให้เรือล่องไปในเส้นทางที่ถูกต้อง บทพระธรรมก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้และทรงแสดงธรรม ซึ่งเป็นดั่งขุมทรัพย์อันมหาศาล ขุมทรัพย์มหาศาลนั้นก็คือบทพระธรรมคำสอน บทพระธรรมนั้นเป็นสัจธรรมที่จุดประกายให้กับชีวิตของมนุษย์ เป็นดังแก้วผลึกจากพระเมตตาจิต นับแต่บัดนี้ผู้คนทั้งหลายจะไม่มีผู้ที่หลงทางบนเส้นทางเดินชีวิต มือที่จะช่วยนำทางได้โบกขึ้นแล้ว เพียงก้าวมุ่งตรงไป ตามทิศทางของมือสีขาวนี้ ชีวิตมนุษย์นั้นไม่ได้จำกัดอยู่แต่เพียงช่วงชีวิตนี้เท่านั้น ในชีวิตของมนุษย์ มีอยู่3ชั้นกาลเวลา คืออดีตกาล ปัจจุบันกาล และอนาคตกาล ถึงแม้อดีตจะผ่านพ้นไปแล้ว แต่ความผิดที่ก่อขึ้นในจิตใจ จะยังคงค้างอยู่ ฉะนั้นจงพยายามเข้าใจผู้อื่น และย้อนทบทวนดูตนเอง ตนและผู้อื่นมิได้แบ่งแยก หากแต่เป็นหนึ่งเดียวกัน ต่างก็เป็นบุตรแห่งพุทธะ ดังนั้นจงมอบความรักต่อกันและกัน ดังนั้นจงเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ดังนั้นจงให้อภัยซึ่งกันและกัน นี่คือหลักคำสอนอันเป็นนิรันดร์ เป็นแสงที่ส่องสว่างความมืดมน ผ่านปัจจุบันและอนาคต ความมืดมนบนโลกนี้เป็นนรก ความมืดมนของโลกหน้าก็เป็นนรก ในเมื่อข้าพเจ้าทั้งหลายได้ลงมาสู่โลกนี้ นั่นคือดวงอาทิตย์แห่งสัจธรรมได้ขึ้นแล้ว ดวงอาทิตย์ที่กำลังขึ้นอยู่ณเวลานี้ เป็นแสงที่ส่องสว่างอนาคต นำทางไปสู่ดินแดนแห่งพุทธะ จากนี้ต่อไป บนโลกนี้จงปราศจากความแตกแยก บนโลกนี้จงปราศจากความหวาดระแวงต่อกัน บนโลกนี้จงปราศจากการกระทำสิ่งเลวทราม บนโลกนี้จงปราศจากจิตวิญญาณชั่วร้าย ในโลกหน้าจงปราศจากปีศาจชั่วร้าย จงเป็นโลกแห่งอุดมคติ มาถึงยุคยูโทเปีย ผู้คนทั้งหลายรักกันและกัน มีน้ำใจต่อกันและกัน เชื่อถือต่อกันและกัน ข้าพเจ้าทั้งหลายล้วนเป็นโพธิสัตว์แห่งแสงสว่าง ผู้บอกกล่าวและส่งต่อสารนี้ แสงสว่างเท่านั้นที่คงอยู่จริง ความรักเท่านั้นที่คงอยู่จริง สัจธรรมเท่านั้นที่คงอยู่จริง ข้าพเจ้าทั้งหลาย ผู้เป็นโพธิสัตว์แห่งแสงสว่าง ซึ่งมาผสานแรงร่วมกัน ผนวกพลังกันและกัน ขอปฏิญาณณที่นี้ว่า จะตั้งอยู่บนจิตอันเป็นกุศล และดำเนินชีวิตในวิถีทางตามพระธรรมคำสอน คำอธิษฐานต่อพระผู้เป็นเจ้า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า เอลคันทาเร ท่านผู้เป็นต้นกำเนิดแห่งเหล่าแสงสว่าง พลังทั้งมวล ปัญญาทั้งปวง และความรักทั้งหลาย โปรดประทานแสงสว่างให้เราด้วยเถิด โปรดประทานพลังให้เราด้วยเถิด โปรดประทานปัญญาให้เราด้วยเถิด โปรดประทานความรักให้เราด้วยเถิด ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า พระบิดาของเรา โปรดคุ้มครองโลก ซึ่งเป็นดวงดาวแห่งความรักนี้ด้วยเถิด โปรดคุ้มครองเราให้พ้นจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงด้วยเถิด โปรดประทานหนทางสู่อนาคตให้เราด้วยเถิด ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ขอขอบพระคุณสำหรับแสงสว่างที่ท่านประทานให้เรา ขอขอบพระคุณท่านด้วยใจจริงของเรา คำอธิษฐาน ต่อเทพผู้คุ้มครองและเทพผู้ชี้ทาง ข้าแต่เทพผู้คุ้มครองและเทพผู้ชี้ทาง ผู้ซึ่งสถิตอยู่ในดวงจิตเบื้องลึกของข้าพเจ้า ผู้เป็นแหล่งน้ำแห่งชีวิต ผู้เป็นแสงแห่งความหวัง ผู้เป็นแหล่งที่มาแห่งปัญญา ผู้เป็นเกราะป้องกันแห่งความกล้าหาญของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าใคร่ขอวิงวอนท่าน ทุกๆวัน โปรดจงช่วยข้าพเจ้าบำเพ็ญเพียรตนด้วยเถิด ทุกๆวัน โปรดจงช่วยข้าพเจ้าขัดเกลาจิตใจด้วยเถิด ทุกๆวัน ได้โปรดให้แรงบันดาลใจในสิ่งที่ดี แก้ไขหนทางเดินชีวิตให้ถูกต้อง และคุ้มครองข้าพเจ้าจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงด้วยเถิด โปรดช่วยชี้ทางให้แก่ข้าพเจ้าในทุกๆวัน เพื่อชักพาชีวิตของข้าพเจ้าให้ดียิ่งขึ้นไปด้วยเถิด ขอขอบพระคุณท่าน ค่ะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะพบกันใหม่วันหลังค่ะสวัสดีค่ะ